ครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ สื่อมวลชนทุกแขนงเลย ครับขอบคุณมากๆครับมาวันนี้ถือว่าสร้างพลังให้กับพวกเราเหนื่อยกันมาหลายเดือนครับเหนื่อยกันมาหลายเดือนผลงานวันนี้จะเป็นที่ประจักษ์มากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่ทุกท่านแล้วครับ ทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนฝากด้วยนะครับช่วยวันนี้ไปดูแล้วช่วยกระจายข่าวแบบความเป็นจริงเลยให้กับเราท่านชอบหรือไม่ชอบอะไรผมอยากให้ท่านอนุเคราะห์ เราจะได้รู้ว่าที่เราทำมาเนี่ยมันถูกต้องไหมเราเดินมาทางนี้มันใช่หรือเปล่าเท่านั้นเองครับอยากให้ไปดูจริงครับเป็นภาพยนตร์ที่ฟีลกู๊ดนะฮะคือภาพยนตร์อารมณ์ดี แล้วก็เราพยายามสร้างให้พระรูปนี้คือหลวงพี่เท่งเนี่ยเป็นพระสอนจริงๆไม่ใช่พระเสกครับ
คืออย่างที่บอกครับว่า เราไม่กล้าบอกว่าหนังเราฮานะเฮ้ยหนังมันฮามากเลยอะ แต่ถ้าผมเล่นแล้วเป็นฆราวาสผมกล้าพูด แต่เล่นคือ character ผมมันเป็นพระ และเป็นพระผมบอกว่ามันต้องเป็นพระจริงมันต้องความสำรวมถ้าเรามุกที่เล่นเนี่ยมันต้องคัดกรองก่อน แต่รับรองว่าผมรับรองว่าผมยศว่า รวมๆแล้วนะเป็นภาพยนตร์อารมณ์ดีเหมาะกับครอบครัวมาก เหมาะกับสังคมยุคนี้ ซึ่ง 19 ปีคนธรรมดา ถ้าห่างบ้านห่างเมืองไป 19 ปีนะ ยุค 19 ปีไม่มีครับโลกโซเชียลไม่มีแล้วครับคนใส่บาตรพระจะมาถ่ายทำคอนเทนต์อย่างนี้หลวงพี่เท่งกลับมาต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้และเจอเหตุการณ์หลายอย่างเขาจะแก้กันยังไงเขาจะแก้ กับ วิกฤตของศาสนาซึ่งมีทั้ง พุทธพาณิชย์ เมื่อก่อนยุคก่อนๆ19 ปีการทรงเจ้า ต้องจุดธูปนะ ต้องเบิกโลก เบิกฟ้าแต่ยุคนี้หลวงพี่เท่งเจอคือ จะเข้าทรงเนี่ยมันปุ๊บปั๊บเข้าเลยนะ ปุ๊บปั๊บเข้าเลยนะผมดูในรายการเนี่ยปุ๊บปั๊บ
เข้าง่าย
เข้าง่ายมากโดยเฉพาะ ธูปเพิ่มเป็นจุดเลย หลวงพี่เท่งเจอเหตุการณ์ครั้งนี้ครับหลายอย่างมากนะ แต่รวมๆแล้วคือสนุกครับผมมีรอยยิ้มกลับบ้านครับ
สามพระเอกแล้วใจไม่ค่อยดีเลย นี่เรามีพระเอกอยู่แล้วฮะ
ที่ ฝากอาจารย์เลย
ก็อยากให้มาดูหลวงพี่เท่งนะครับ เพราะว่า กองถ่ายเราเลิก delay หรือเลิก late เพราะพี่บุหรี่เราจำบทไม่ได้ครับอยากให้ไปดูความตั้งใจของพี่บุหรี่ครับว่าเป็นยังไงในเรื่องนี้ ความจริงครับไม่ได้อำครับจริงครับผมอยากให้ไปดู แล้วก็มีความสุขมากครับหนังเรื่องนี้อยากจะบอกเลยมีรอยยิ้มครับก็อย่าลืมติดตามนะครับพี่เท่ง Comeback ผมว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่าผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับ
ครับสำหรับผมก็ ผมว่า
มาที่เฮงมากลางๆเลย
มาผมว่าทุกคนตั้งใจครับแล้วก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็
กลางๆเลยลูก
ลุงโน้ตกับพ่อผมเขา19 ปีผมว่าทุกคนน่าจะ แบบมันบ่มมาเต็มที่แล้วแหละผมว่าจนวันนี้ครับก็ได้มาทำ19 ปีทำไมถึงกลับมาก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเลยครับเพราะว่าสนุกแน่นอนไม่อาจจะไม่ได้หากระจากขนาดนั้นแต่ผมว่าครอบครัวพาลูกพาหลานไปดูได้แบบเต็มเปี่ยม
ฮาแบบยังไงฮาแบบ
กระจากโอเคไหมชอบไหม
ชอบ ชอบ
แบกมา
นี่นะครับติดตามครับเรื่องนี้
มาที่กลางๆเลยกลางๆเลย
ครับ
อ้าวลงมาแล้วเรื่อง
ดีมาก
อ่า
ก็ จริงครับผมก็ฝากมาดู teaser ด้วยนะครับ
ดูหนังดู teaser ทำไม ดู teaser ทำไม
โอ้ย
ไม่ใช่มุกความจริงพี่
ฝากติดตามด้วยครับพี่เท่ง Comeback ครับ ก็
ขายวันที่อะไรนะ
จะ ฉายวันที่26 กันยายนนี้
พี่ได้เล่นหนังเรื่องนี้ไหมพี่ได้เล่นหนังเรื่องนี้ไหมพี่
26 กันยายนนี้ครับผม ติดตามฝากมาด้วยว่า เรื่องบทยังไงก็มี
แค่นี้นะ
กัดเลยมาครับกัดอยู่
ก็
กัดมากลางเลย
ในเรื่อง ก็ทำให้ ก็มีความ ก็ดีใจก็เป็นเกียรติมากที่ เป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะถ่าย มีการเวิร์กช็อปแล้วก็
ไม่ดี
สาวคนนึงเขาก็แบบว่า เขาเปิดรับเปิดใจแล้วก็แบบเป็นกันเองน่ารักมากแล้วทำให้แบบว่าเราก็มีการเวิร์กช็อปแล้วก็มีการแบบว่าละลายพฤติกรรมกันอะไรเงี้ยก็ทำให้รู้ว่าโอเคเราคนที่พูดภาษาเดียวกันทำให้เราสนิทกันง่ายแล้วก็พอเข้าฉากมันก็ได้ทุกอย่างมันราบรื่น
ตรงอะไรครับ ตรง ตรงไหมฮะ
ก็จริงๆก็ตั้งใจทำมาดีครับ วันนี้ยังไงก็ฝากด้วยนะครับอย่างที่บอกว่า เป็นแฟรนไชส์ของไทย comedy มาอย่างยาวนานแล้วครับ อย่างน้อยๆเราก็จะได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือสังคมปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไงในภาคแรกเราก็จะได้เห็นว่าสังคมยุคนั้น มีมนั้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสังคมยุคนั้นเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็เหมือนกันครับก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ลงไปในเรื่อง ครับ
ก็โอเคครับ มากครับ
อันนี้ที่บนเวทีนี่
เป็น character ของ สมมุตินะครับ ซึ่งผมก็อยู่กับท็อปก็สองคนตลอดเลยในเรื่อง เป็น คือเอาจะดุดัน ดุดันแต่น่ารัก
สามสาม
สงสัยแค่นี้
อ๋อในเรื่องมิลลี่นะคะเล่นเป็นค่ะก็จะเป็นแบบห้าวๆหน่อยก็จะเป็นแบบ ตีแล้วก็ ค่ะก็รับบทเป็นพลอยเหมือนกันค่ะก็ ในเรื่องนะคะก็จะมีความเปรี้ยวนะคะแซ่บๆชอบแต่งตัวแล้วก็จะอยู่ที่ หน้าฉากมากกว่าใช่ส่วนมากก็จะเป็นหน้าฉากเพราะว่าด้วยความที่หนูก็ตื่นเต้นด้วยมีค่ะ พ่อคอย ใช่ค่ะแต่ว่าพอโตขึ้นมาก็เป็นเรื่องแรกที่ได้มีโอกาส
ผ่านครับ ผ่านเลยครับ ผ่านไป เรื่อง
อ๋อเป็นเรื่องเกินด้วย ดูแล อันสุดท้ายพี่เท่งพี่โหน่งพี่เท่ง เล่นกับโน้ต
ครับ
โน้ตมาฝากเลย 100 ล้านแน่นอนไปเรื่องนี้มา
ถามว่าเราปรารถนาไหม100 ล้านอ่ะ ใครก็อยากได้ครับแต่คำตอบก็คือว่าขึ้นอยู่ผู้ชม ถ้าหนังมันดีผมว่ารายได้มาดีแต่สิ่งแรกที่เราอยากได้คือ ทุกคนออกจากโรงภาพยนตร์แล้วมีรอยยิ้มมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เราอยากได้ ส่วนรายได้นั้นเป็นผลพวงตามมาครับ
ฝากให้คุณผู้ชมมาดูกันนะครับเป็นหนังที่คุณกับเท่งตั้งใจมากเป็นหนังที่พระนครฟิล์มผลักดันมากอยากให้มีเรื่องนี้ออกมาแล้วเราก็ทำแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้ววันนี้เป็นรอบที่ให้ สื่อมวลชนได้มาดูกันได้มา พูดคุยได้มาถามความรู้สึกของเรา 26 กันยายน ทุกโรงภาพยนตร์ครับมาชมแล้วก็มาให้กำลังใจกับความตั้งใจของผมและเท่ง
ขอบคุณครับ
1 100 ล้าน 1 2 3 เฮ้ ไม่รู้ว่า
หนึ่งสามนี่ครับหนึ่งสองสาม หลวงพี่เท่ง comeback
บุหรี่ comeback